สวัสดีครับนะครับ วันนี้มา เตรียมนะครับไข่นะครับ ที่จะเอาไปส่งลูกค้านะครับผม วันนี้มาเก็บไก่นะครับที่ซุ้มนะครับ เอาไปแพ็คที่บ้านนะครับ เรา จะเล่า เรื่องของไข่นะครับ ไข่ที่เราแบ่งนะครับ ทางเราเนี่ยก็คือจะตรวจเชื้อให้อย่างดีนะครับผม คือเราจะรับประกันในส่วนของส่งไปแล้วถ้ามีการแตกนะครับผม หรือมีรอยร้าวต่างๆนะครับ ทางซุ้มนะครับผมจะรับเคลมให้แต่ว่าถ้าส่งไปแล้วนะครับผมทำการฟัก อย่างเนี้ยบางบางไข่บางฟองมันไม่ออกอะไรเงี้ย ทางเรานะครับไม่รับเคลมนะครับพี่ๆนะครับ ถ้าซื้อไข่แบ่งไข่ก็ต้องมีความเสี่ยงหน่อยนึงนะครับพี่ หรือใครไม่อยากได้ความเสี่ยงนะครับผมก็รอซื้อเป็นตัวนะครับพี่ ไข่นะครับผมแบ่งใบละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม แบ่งใบละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมวันนี้ก็ ส่งเจ็ดฟองนะครับผมสำหรับพี่นะครับผม รอรับได้เลยนะครับขอบคุณที่เชื่อมั่นนะครับผม รับประกันนะครับอันนี้จะเป็นสาทองคำนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะบวกเป็นแม่สายสามเอี่ยวนะครับผมประกบโซโล่นะครับ นะครับอย่างนี้เลยนะครับผมเราต้องบอกกันไว้ก่อนว่า ในส่วนของเรื่องของไข่ที่เราแบ่งกันนะครับพี่ ต้องต้องเข้าใจกันก่อนนะครับผมก่อนที่ใครจะแบ่งไข่ แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบ ไม่ต้องการความเสี่ยงเลยนะครับผม รอแบ่งเป็นลูกนะครับพี่หนึ่งเดือนนะครับตัวละสามร้อยยกชุดนะครับพี่อันนั้นคือชัวร์ที่สุด โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ขอบคุณครับผมฝากติดตามกุดโง้งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ